เอาละฮะ วันนี้อยู่กับ No Bar TEST FPS นะครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังปรับ เอ่อ ภาพเนี่ย สเปคเนี่ย เป็น Windows Mode นะครับ แล้วก็เป็น Ultra นะครับผม สเปคที่ใช้ก็ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ไอ ห้า Gen เก้า นะครับ ตัวกากสุดนะครับ เก่าๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเมือง เอ่อ Whitestone Mountain นะครับผม ก็ตอนนี้ผมลงมาแล้ว ตายไปแล้วรอบนึงนะครับ ตอนนี้จะมา test FPS ให้ทุกคนดูนะครับผม ผมปรับเป็น Windows นะ แต่ตอนตัดไม่แน่อาจจะตัดแบบไม่เห็นตัว Windows นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตัดได้ไหมนะครับผม ก็ตอนนี้คร่าวๆก็ยังลื่นโอเคดีอยู่นะครับ อาจจะมีกระตุกเป็นบางช่วงบางตอน เป็นเพราะตัวเซิร์ฟนะครับผม อ่า ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะครับ ผมเดินโง่ๆเลยนะกัน เป็นการ test FPS นะครับ ตอนนี้ ซี พี ยู เนี่ยทำงานอยู่ที่ เอ่อ สามสิบ กว่า สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้ ส่วนการ์ดนี่ก็แทบจะวิ่งเต็มนะครับผม ด้วยการโหลดหรือว่าการปรับตั้ง Ultra นะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่รู้ว่าเมืองนี้มีจะมีคนไหมนะครับ โอเค อดีตน่าจะเคยมีคนนะครับ โอเค มีมีดนะครับ ไฟฉายไม่ เอ้ย ไฟฉาย <laughs> ไฟฉายไม่เอา ไม่มีประโยชน์นะครับ นี่อันนี้มีประโยชน์จริง เป็นมีดนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนไหมนะครับในนี้ ก็จะเป็นการ test FPS นะครับ ปกติการคลิป test FPS แบบนี้เนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้พูด อันนี้เห็นว่ามันเป็นเซิร์ฟเอ่อ WhatZ นะครับ ของทางทีมงานวอตเขามาทำนะครับ ก็น่าจะมีฐานคนดูเป็นคนไทยนะครับ ก็เลย อ่ะ เป็นการเป็นคลิปพูดแล้วกัน แอบจ้วง แอบเจอแจะแจะแจะกันหน่อยมั้ยจ๊ะ โอเค เงินสำคัญนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ผมยังไม่ได้เติมพรีเมียมนะ ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผม ยังไม่ได้มีการเติมพรีเมียมแต่อย่างใดนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม รอดูหลายๆอย่างนะ รอดูว่ามันพร้อม คือส่วนตัวใจจริงๆผมอยากได้เซิร์ฟฟาร์มส่วนตัวเลยนะครับผม ฟาร์มเล่น เอา skill เต็มสนุกๆนะครับ โอเค สนับมือนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเดินเข้า market กัน ก็ FPS ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับผม อ่า แทงผีไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ โอเค bandage นะครับ โอเค โอเค เป็นน้ำนะ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ถือว่าเล่นได้ถึงแม้ว่าคอมจะแบบล้าหลังมา อ่ะจริงๆแล้วจริงๆคลิปนี้ มันก็แทบไม่ต้องทำนะ เพราะว่าจริงๆคอมสมัยนี้ของทุกคนก็คือแบบว่าเล่นเล่นได้อยู่แล้วนะครับ คอมด้วยคอมด้วยเทคโนโลยีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันแรงขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือผมอยากเห็นนะครับ ผมอยากเห็นก็เลยทำคลิปไปด้วยในตัวเป็นถือว่าเป็นคอนเทนต์ลงช่องไปด้วยนะครับ โอเค น้ำ มีแต่ของแบบอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ บันเดต ก็ค่อยๆเล่นค่อยๆฟาร์มไปแล้วกัน อ่า ก็เป็นความคลาสสิกที่สวยงามนะครับ ภาพเพิ่มต่างๆนานา เอาละฮะ ผีวิ่งตามใครก่อน อ๋อ ผีจ้วงหญ้านะครับ โอเค ค่อยๆเล่นไป ถือว่ากำลังเป็นได้สวยนะครับ สวยงาม ซี พี ยู มันทำงานประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่อัตคัดเหมือนสมัยก่อนนะครับ <laughs> โอเค คร่าวๆ คุณดูอยากให้ผมปรับพวก ไฮ ปรับพวก โล ให้ดูไหม อะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมฟาร์มตรงนี้ก่อน มาทีละตัว โอเค FPS ก็สวยงาม เออ ขึ้นมา จึ๊บจึ๊บปั๊บจึ๊บปึ๊บเอ้ยทำไมมากันเยอะจังวะ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ ยังตาย โอเคครับ test ซอมบี้ประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่ test ซอมบี้ test FPS นะครับผม ประมาณนี้ ก็ลองดูว่าจะโอเคไหม เดี๋ยวผมไปอีกที่นึงนะ ไปเออเขาเรียกว่า แอร์พอร์ต นะครับผม เมื่อกี้ผมไปรูดเขาไว้ เกือบตายนะครับ ต้องออกมาก่อน เอาละครับ ตอนนี้อยู่กันที่ แอร์พอด นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองมา test สเปคดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็น Ultra อยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ เอ๊ะ ทำไมเสียงเกมมันดังดัง เบาอีกหน่อย ใครเกิดหรือเปล่า เราลองดูนะครับผม คือตอนนี้ผมใช้จอโซวี่ไง ผมอาจจะมองเห็นในที่มืด ด้วยบางที แต่ว่าคนดูอาจจะเห็นเป็นภาพเงาดำๆนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอผมได้ไนท์ก่อน หรือไม่ก็จะเทสทั้งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดู ผมก็เซ็งกันไหม โอ้โห โอ้โห เดือดเดือดครับตรงนั้น ฟาร์มกันเดือดๆนะฮะตรงนี้ เขาซัดกันหรือว่าอะไรครับ ยิงผีตรงนู้นเหรอ อยู่กันกี่คนวะเนี่ย อ่า มวยไทยป้านม ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาไม่เอาแยกย้ายแยกย้าย ซีแม็กอ่ะโอเค อ่า ตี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 โอเค โอเค เขาวิ่งไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ลักไก่เข้าไปนะครับ ให้ออกตี้ต่อยกูไม่เอานะ นาย นายจะตายแล้วนะเพื่อน เขาอยู่ตรงนั้นนะ นาย หอคอยมีใครไหมวะ ก็อันนี้คือมีคนแล้วนะครับ มีคนแบบสามสี่คน นะตรงนี้นะ ลองดู เห็นคนไหมทุกคน กระโดดกันยกแก๊กยกแก๊กยกแก๊ก กระโดดอยู่ตรงนั้นอะ เราเพื่อนเราต่อยอดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยเดี๋ยว เพื่อนเคลียร์ผีให้แล้ว อันนี้คือทำอะไรอะ เพื่อนน่าจะได้ยินเสียงคนนะครับ เดี๋ยวผมไปอีกทางหนึ่ง หาปืนนะครับ เผื่อได้รูด เผื่อได้รูด โอเค สวยงามครับ ได้เกาะมา ต่อยกี่หมัดเดี๋ยวถึงตาย อะไร ไม่เอา กูยังไม่ทันทำอะไร เอามา มา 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 คือตอนนี้ผมมา test FPS นะครับ ไม่ได้มาแบบว่ามาฆ่าคนอะไรจริงจังขนาดนั้นนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ โอเค คือไม่มีของแล้วสดไม่ได้ไง ผมก็อยากเล่นได้มากกว่านี้นะครับ แต่คือมา test FPS เนาะ การ์ดจอกับ ซี พี ยู ก็ การ์ดจอก็วิ่งตามปกตินะครับ ซี พี ยู ก็วิ่งปกติ ปืนสักกระบอกนี่มันหายากจริงเอ้ย โอเค โอเค แล้วเพื่อนเราดู ดูเพื่อนเราคือนิ่งจัด คือแบบผมเซ็งผีมากเลยตอนเนี้ย คนดู โอเคนะ เมื่อกี้ผมหลุดนะครับผม ก็เข้ามาใหม่นะ ไป อุ้ยตบโดนด้วยหรอโหใจร้ายจัด โอเคได้ใบสั้นมานะครับ เพื่อนเรายังอยู่ไหม จะมาตามกูทำไม มันยังมีคนอยู่อีกเหรอ ยังมีคนฟาร์มอยู่อีกเหรอ โอเค ต่อยไปครับชิวๆ ต่อยกี่หมัด วิ่งเลยละกัน วิ่งเลยละกัน เพื่อนเราเขาทำอะไรอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล my friend ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน เพื่อน อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง ขอร้อง เดี๋ยว อย่าเพิ่งยิง มีไมค์เปล่า กดตัวทีพูดไมค์เพื่อน เอ้ย เดี๋ยว
กูไม่ใจดีกับใครทั้งนั้นอ่ะ โลกนี้มันเหลี่ยม กูโดนมาเยอะ ขอโทษละกัน เพื่อนกูทำอะไรวะเนี่ย สบายสบายครับ มี night vision ด้วยวะ โอ้ยผีก็ตบกูแรงแรง เอาไอสัตว์แล้วกูตกเลือดสบายแล้ว คนหายแล้วนะครับ ก็ดู แล้วผมก็กำลังจะตกเลือดไทยก็โอเคนะครับประมาณนี้ frame rate ไม่มีกล่องนะ เดี๋ยวไปดูกล่อง โอเคได้ เอ็ม พี เจ็ด น่าชิบหายแล้ววิ่งหมด วิ bandage โอเค ดูความภาพ ultra นะครับ มันจะมีเลือดด้วยนะ เฮ้ยตกว่ะ โอ้โห หลอดวิ่งหมดนะครับ ต้องรอหลอดวิ่งรีนะ ปึ๊บ โอเค เค ที นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ส่วนในเรื่องของคนก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมออกนะครับผม ก็ test FPS ของเราก็ประมาณนี้นะครับ ในภาพ Ultra ผมอยากดูเองด้วยแหละ อยาก test นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีอาจจะมี WhatZ Story ยังไง เดี๋ยวก็ลองรอดูกันต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามช่องโนบาไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ